เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ เราจะพูดคุยกับนักดนตรีฝีมือฉมัง คุณพิเชษฐ์ นิ่มสุวรรณนะคะ กับการทำงานเพลงอัลบั้มใหม่ล่าสุดในรอบ 10 กว่าปี กับอัลบั้มอวสานปีศาจเดี๋ยวกลับมาค่ะ
กว่า 20 ปีของบทเพลงปีศาจสู่จุดจบแห่งการเดินทาง พิเชษฐ์ นิ่มสุวรรณกับอัลบั้มอวสานปีศาจ
ลาก่อนโลกของเรา ลาก่อนความเหงาเศร้า ชีวิตที่รุมเรา ด้วยไฟ กับความไม่เข้าใจ มากมาย ลาควันแห่งตัณหา ลาเจ้าปีศาจร้ายพร้อมความรักที่มันฝังใจ ทั้งใจ ที่เห็นแก่ตัว ฉันขอเดินจากชีวิตนี้ด้วยรอยยิ้ม ทิ้งหัวใจแตกสลายไหลริน ไปด้วยเลือด ร้ายคลายดีอยู่ที่คิดมันอย่างไร ฉันตั้งใจเฝ้ามองลมหายใจ สุดท้าย
ค่ะ ที่เราได้ฟังนั้นก็เป็นบทเพลงสั้นๆนะคะที่ชื่อว่าอวสานปีศาจนะคะค่ะกับคุณตึงพิเชษฐ์ นิ่มสุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปีศาจตัวนี้เริ่มเกิดขึ้นในวงการเพลงเนี่ยนะคะเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว
ครับผม
ชื่อว่าเพลงปีศาจ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ถึงจุดจบแล้วโอ้โหห่างไกลกันมากเลยนะคะจุดเกิดกับจุดจบของปีศาจตนนี้ ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็ ผมส่งซีดีแผ่นหนึ่งให้พลาย
ค่ะพลายปฐมพรปฐมพรค่ะ
ครับผมแล้วก็ ทำกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ ตอนแรกก็เป็นแบบ เป็นแค่เป็นเหมือน demo อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทำมาเรื่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะจริงๆแล้วอัลบั้มชุดนี้ก็จะเปิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่ว่าเจอเหตุการณ์ที่ไม่สงบก็เลยต้องเลื่อนออกไป
ครับผม ครับผม
ค่ะเลื่อนออกไปจะเปิดอัลบั้มนี้เมื่อไหร่คะ
วันที่28ครับวันที่ 28นี้ครับผม
28 เดือนนี้ ค่ะรูปแบบจะเป็นยังไงคะมีเพื่อนๆมาร่วมแจมไหมคะ
มีครับมี หลายคนฮะ
ค่ะ
มีเมทีมี แล้วก็งานนี้จะเป็นงานที่แบบว่าเรา บริจาคหมดเลยนะฮะให้กับตูเช่แฟนเพลง คนหนึ่งแล้วก็ผมก็จะเปิดอัลบั้มนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
เห็นบอกว่าจะมีช่องทางที่จะติดต่อรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ของเพื่อนพรายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพื่อนพลายกายแก้วแล้วก็ที่โรงเรียนที่ผมสอน
ตรงนั้นจะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะ
SPN
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
Air Planet
ค่ะคือเรียกว่าอัลบั้มชุดนี้อวสานปีศาจเนี่ยนะคะไม่มี คือเราทำเองขายเอง
ครับผม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีบางจุดเท่านั้นที่เราวางจำหน่ายใช่ไหมคะก็จะถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเพื่อนพราย
ขาย ครับผม ครับผม
แล้วก็วันที่28
เจอกันที่ overtone ฮะ
กี่โมงคะ
ก็ตั้งแต่6 โมงขึ้นไปครับ
คือเป็นการเลื่อนใช่ไหมคะเลื่อนการเปิดอัลบั้มคอนเสิร์ตนี้
ครับผมเลื่อน ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตะลุยกองถ่ายกันค่ะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์